ค่ะ วันนี้เรามาเจอพบกันที่ 11 12 นะคะ ลูกค้ามารับรถนะคะ กระบะนะคะ กระบะหัวเดียว ลูกค้ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แล้วก็รับรถกลับไปได้เลย เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกับทางลูกค้ากันก่อนนะคะ ลูกค้าคะสวัสดีค่ะ คุณไพวัน
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณไพวันหากระบะหัวเดียวไว้ใช้งานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ คุณไพวันดูคันนี้มาจากไหนคะ
เพจ Facebook 11 12 ออโต้ครับ
ค่ะ แล้วคุณไพวันหากระบะเนี่ยคันนี้จัดไฟแนนซ์ยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
คุณไพวันทำงานประจำหรือเปล่าคะ
จำครับ
ทำเป็นสลิปใช่ไหมคะ
สลิปครับ
ค่ะ มีประวัติผ่อนอะไรไหมคะตอนนี้
ไม่มีครับ
โอเค อย่างนี้รายละเอียดได้เลยนะคะ คุณไพวันมาตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
มาแต่เช้าครับผม
อ๋อ โอเค รับรถช้ามาเช้านะคะ รับรถกลับไปได้เลยนะคะคันนี้นะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถไหมคะ
ไม่ใช้เลยครับ
ผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
5,000 กว่าบาทครับผม
รับรถจริง แล้วก็รถออกจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อวันนี้รับรถกลับเลยใช่ไหมคะ
กลับเลยครับผม
โอเคค่ะ ยังไงถ้าเกิดรายละเอียดลูกค้าท่านใดหารถใช้เหมือนคุณไพวันนะคะ ติดต่อนิดได้เลยนะคะ ตามข้างล่างได้เลยค่ะ อันนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะคุณไพวัน
ครับผม